จันทร์ที่ผ่านมาร้อนถึงขนาดทำโชว์ไม่ได้ กีฬาจะสำคัญแค่ไหน ก็ไร้ค่า ถ้าเราไม่มีอากาศดีๆไว้หายใจหรืออยู่อย่างสบายๆความไม่ใส่ใจจะฆ่าเราตั้งแต่วันนี้ วันนี้แชมป์จัดไปอะไรสำคัญกว่ากีฬา More than just sports โลกจะร้อนกว่านี้คนจะลำบากกว่านี้เพราะเรายังไม่ค่อยใช้ตรงนี้ตอนนี้โลกนี่ร้อนสุดๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราได้ยินคนก็จะแก้คือซื้อแอร์เข้าห้างแต่โลกจะดีโลกจะมีความหวังถ้าเกิดคนส่วนใหญ่มาเริ่มตั้งคำถามและคิดว่าเฮ้ย เรามีส่วนทำให้โลกนี้มันร้อนขึ้นยังไงและเราในฐานะประชาชนคุณภาพเราจะประหยัดไฟยังไงเราจะทำตัวยังไงเราจะรักษาบูชาธรรมชาติยังไงโลกมันถึงจะมีความหวังแต่ตอนนี้เหมือนกับทุกคนต้องการ option ที่ง่าย option ที่ว่าหยิบตังค์ออกมาแล้วก็จ่ายจ่ายจ่ายสุดท้าย เราเสียหายฮะสุดท้าย ก็จะเป็นเหมือนโลกใบนี้เราไม่เคยดูว่าเราเป็นปัญหาแต่เรามองว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวก็ค่อยแก้ไปไม่เป็นไรหรอกสุดท้ายสัตว์ซวยก่อนสุดท้ายคนที่อยู่ในธรรมชาติซวยก่อนสุดท้ายคนที่ไม่มีปัญญาติดแอร์ซวยก่อนสุดท้ายคนส่วนใหญ่กำลังทำตัวเป็นสนิมแล้วก็ทำให้ธรรมชาติต้องแบกรับความเห็นแก่ตัวของเราเมื่อเกิดอะไรขึ้นต้องมาดูว่าเราสามารถมีส่วนร่วมในการช่วยโลกนี้ได้อย่างไรโลกร้อนขึ้นเพราะอะไรเราจะช่วยโลกอย่างไรไม่ใช่เอะอะเข้าห้างเอะอะบ่นเอะอะซื้อแอร์อันนี้มันง่ายถ้าเกิดทำไม่ได้มีปัญหาแน่นอนแล้วการที่คนเดี๋ยวนี้ก็ยังคงตัดต้นไม้ไม่เห็นค่าของต้นไม้แล้วก็บ่นว่าร้อน ก็คือเราคิดน้อยเกินไปเหมือนอย่างเท้าผมครับ เรื่องต้นไม้ธรรมชาติกับความร้อนมันเกี่ยวอะไรกับรองเท้าแตะกับนักกีฬาระดับโลกเหมือนกันเลยครับถ้าคุณคิดเยอะๆแล้วถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองโลกยังคงพอมีความหวัง มาร่วมกันก่อนสายเกินไป ละลาย ไม่ทั้งสนไม่ใส่ใจดูแลธรรมชาติเห็นค่าห้างมากกว่าต้นไม้ซ่อมปัญหาด้วยเงินซื้อแอร์และเครื่องฟอกอากาศมากกว่าสนใจจะแก้ที่รากทำให้ชีวิตเครียดขึ้นบวกสั้นลงถามสั้นๆฮะเงินล้านหรือร้อยล้านทำให้ต้นไม้ที่ถูกตัดวันนี้กลับมาพรุ่งนี้ได้ไหม นักกีฬาก็เช่นกันฮะคำว่าไม่เป็นไร สบายสบายได้ทำลายชีวิตได้ทำลาย potential มาแล้วหลายคน หนึ่งในนักกายภาพที่คนรู้จักมากที่สุดในเอเชียเนี่ยบอกกับแชมป์จัดไปว่า แค่ดูรองเท้าเวลานักกีฬาอยู่นอกสนามก็รู้แล้วว่าดูแลตัวเองดีแค่ไหนแล้วใครจะเล่นได้นานกว่าใคร just no แตะ หากใส่รองเท้าแตะเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุเผลอไปเตะอะไรเผลอลื่นเผลอมีอะไรหล่นใส่ก็จะเสี่ยงอันตรายกว่าใส่ผ้าใบ หนึ่งในตัวอย่างที่ดีของนักเตะไทยที่แทบไม่เคยมีใครเห็นเขาใส่แตะเลยก็คือลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยตัวพ่อรองเท้าสองสีที่เล่นให้กับทีมใหญ่ๆทั้งมังกรไฟ BEC เทโร กระต่ายแก้วบางกอกกลาส บางกอกยูไนเต็ด ก็ต้องชมนะครับสองทีมนี้ที่เรียกตัวเองว่าบางกอกไม่ใช่แบงคอกเพราะแบงคอก ในภาษาอังกฤษเป็นชื่อลามกที่หลายคนรับไม่ได้เดี๋ยวตอนท้ายขึ้นลิงก์ให้ ฉลามชลชลบุรี FC แล้วก็จัดไปแค่ในไทยเกือบ100 goals รวมไปถึงช็อตเด็ดแฮตทริกฝรั่งว่ายที่เบลเยียม ซึ่งตอนจบเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ดูทุกช็อตเด็ดประทับใจและลีซอก็เล่นได้ถึงอายุเกือบ 40 ในทางกลับกันเราได้เห็นการพัฒนาถอยหลังของทีมชาติอินซีเละเยอรมนีโดยเฉพาะในบอลโลกล่าสุดครับที่มีนักเตะมาประชุมสายหลายครั้งแต่โค้ชก็แค่เตือนเบาๆไม่กล้าลงโทษจนไม่สามารถควบคุมห้องแต่งตัวได้บางคนก็มีใส่รองเท้าแตะบางคนก็ไปเล่นกิจกรรมที่เสี่ยงเจ็บบางคนเป็นถึงแคปเทนไปเล่นสกีจนเจ็บเกือบปี นี่คือปัญหาที่คล้ายกับประเทศไทยที่บอกเรามีรอยยิ้มสยามในน้ำมีปลาในนามีข้าวแต่วันนี้แทบจะไม่เหลืออะไรเลย ที่เยอรมนีเขามีความสุขกับอดีตที่เกรียงไกรแชมป์บอลโลก4สมัย คล้ายๆไทยแหละฮะที่มีธรรมชาติที่สมบูรณ์แต่ความประมาทของเยอรมนีไม่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทำให้ตอนนี้ถูกทั้งเกาหลีญี่ปุ่นแซง ตกรอบแรกบอลโลก2ครั้งซ้อนเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ100 ปี ความรักชาติและศรัทธาที่สื่อผ่านเสื้อบอลกับ Adidas ก็จืดจางจะเลิกกันปีหน้าหน้า ของเขาหนักฮะแต่เราหนักกว่า ถ้าสังคมเราตั้งแต่ผู้นำยันพี่น้องชาวไทย ยังไม่ใส่ใจยังไม่ออก action ยังไม่เปิดใจยังไม่เปลี่ยนวิธีคิดและพฤติกรรมบอลเยอรมัน ตายแค่ในสนาม แต่เราทุกคนจะตายในชีวิตจริง